ชุดการแสดงชุดนี้นะครับเป็นชุดพิเศษ ที่หนุ่มผู้นำทีมงาน พระเอกนีโน่สุดที่รัก แน็กกี้เดอะคอมเมดี้ สร้างสรรค์ให้กับท่านผู้ชม ที่ประดับเกียรติเป็นแรงเชียร์แรงใจในค่ำคืนวันนี้ครับ การแสดงชุดนี้นะครับ สองหนุ่ม สรรสร้างความสุขให้กับท่านผู้ชมทุกสถานที่ ที่สละเวลาอันมีค่าของพวกคุณท่านมาชมผลงานการแสดงนะครับ
การแสดงชุดนี้ชื่อชุดอัศวลีลานะครับ ซึ่ง ร่วมแสดงด้วยกับดีโน่และกี้ครับและทีมงานสักครู่ครับชมความสวยงาม นี่คือศิลปะ วัฒนธรรมไทยแขนงหนึ่งนะครับ
ด้านหน้าเวทีท่านกำลังพบและสัมผัสกับ พระเอกนีโน่ สุดที่รัก แน็กกี้เดอะคอมเมดี้ ผู้ก่อตั้งลิเกซุปเปอร์ฮีโร่
ขณะนี้ท่านกำลังชมงานการแสดงของลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สอนบุตรสุดที่รักนะครับ คิวงานแสดงในเดือนตุลาคมนะครับ วันที่ 10พบกันที่ วัดเขาสมครท่าวุ้งลพบุรีนะครับ วันที่ 10 วันที่ 18ที่วัดชัยโยอ่างทอง วันที่ 22พบที่วัดคลองโมกนะครับบางปะมาสุพรรณบุรี วันที่ 28พบที่วัดมงคลนะครับโคลาวาสคลองด่านบางบ่อสมุทรปราการ วันที่ 29พบกันที่วัดป่าเลไลนะครับสุพรรณบุรี นี่คืองานเดือนตุลาคมนะครับ ส่วนเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันที่ 4พบกันที่ วัดลาดปลาเค้ากรุงเทพวันที่ 5พบที่วัดตะพันปทุมธานี วันที่ 6พบกับวัดสามงามนะครับ นนทบุรี วันที่ 7พบกับวัดโบสถ์สามโคกวันที่ 8พบกับวัดตะลันใต้อยุธยาครับ วันที่ 9วัดขนอนใต้บางวีอยุธยา วันที่ 24นะครับวัดพรหมรังสีนะครับลพบุรีครับ ส่วนเดือนธันวาคมครับพบกันวันที่ 5วัดเตียตวาย วันที่ 11ก็วัดตาโขงนะครับอ่างทองวันที่ 31ครับ ดีโน่และแม็กกี้พยายามจะ ค้นหาศิลปะวัฒนธรรมไทย ที่กำลังจะสูญหายขึ้นมา และมาปัดเป่าเพื่อมาแสดงต่อยอดให้ท่านผู้ชมนั้นได้ชมศิลปะ วัฒนธรรมไทยเก่าๆนะครับ จะได้ไม่หายไปจากประเทศไทย นี่คือความตั้งใจของสองพี่น้อง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดครับ
เฮ้ย เสียงตบมือเป็นกำลังใจครับ